พี่ใหญ่ ทำไมอยู่คนเดียวล่ะอุ้ยพี่เขยอะไรเนี่ย
นายเองเหรอฉันนึกว่าไอ้ลูกเวรกลับบ้าน
เฮ้ย ผมตั้งใจมาดูว่าเนียนเซี่ยวกลับมาหรือยังเห็นพี่เขยเป็นแบบนี้ไม่ถามดีกว่า
ฉันเคยพูดแล้วว่าไม่ให้ไอ้ลูกเวรเข้าบ้านหลังนี้
เขาจะกลับมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ยิ่งหวังก็ยิ่งผิดหวัง ฉันรู้ว่าคุณเสียใจมากแต่ว่าฉันตั้งท้องเขา10 เดือนกว่าจะคลอดจะไม่เสียใจเหรอคะ คุณจะเอายังไง จะตัดขาดความเป็นพ่อลูกไม่ให้เขากลับมาอีกเลยเหรอ
พี่ใหญ่ ผมก็เป็นพ่อคน ผมเข้าใจดี สอนลูกหลานไม่ดีเราเองก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันทำไมก็ถึงกลายเป็นแบบนี้เราให้ท้ายเขาเกินไปหรือเปล่า พี่ใหญ่ไม่ต้องห่วงแล้ว ขอแค่เนียนเซี่ยวกลับมาขอโทษพี่เขยเดี๋ยวก็หายโกรธแล้ว
ที่พี่ห่วงก็คือพี่ไม่รู้ว่าเนียนเซี่ยวอยู่ไหนพี่โทรไปหาก็ไม่รับสายทิฟฟานี่ก็ติดต่อเขาไม่ได้
ดูพี่สิโทรมขนาดเนี้ย พักผ่อนก่อนเถอะ เรื่องของเนียนเซี่ยวเดี๋ยวผมจัดการเอง ผมนัดเบลไว้แล้วเดี๋ยวไปช่วยกันหาโอเคนะ
อืม
ฮัลโหลพ่อ